รอบ
เออแต่ดูแล้วอกนี่
ติด ไม่ฟาวด้วยครับและจังหวะแถวสองครับณัฐวุฒิเกี่ยวมาจังหวะยังไม่ดีครับจังหวะสวนกลับ
ออกมาจริงในตัวเน็ตไหม
พิทักษ์ให้กับนิธิโรจน์นิธิโรจน์ถึงจังหวะอาครับไหล
ด้วย
ประเวศประเวศ
ไป ไป
ประเวศแล้วก็
ไอ้ยัยเลยนะ ลงมาเลยจริงจังมันเดียวกัน
เน้นเลยครับยังไงก็ไม่พลาดสวนกลับมาครับตรง
เออ
นี่ระยองอยู่ที่อันดับไหนนี่
กลาง แล้วก็เปิดข้ามมาครับ
ถ้าเป็นนั่นแหละบอกว่าอยู่จัง
โอ้โหตอนนี้ระยองนี่เป็นไงเป็น
ไปเก่งที่ไหนนี่
เป็นอะไรอยู่
กันครับยังจะเป็นฝ่ายบุก
ไปเยี่ยระยองเนี่ยต้นก่อนระยองเลยระดับ
อย่าย่องอย่าย่องอย่า
ระยองระนองระยองระยา
ระยองหลายผลงานครับ
อะไรของคุณเนี่ย
ผ่านไปสิบห้านาทีครับคุณผู้ชม หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ท่านผู้ชมฮะ
โอ้
ได้ทุ่มครับ ประทักชาติ
นู่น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  แล้ว
กลับมาครับ ชยานนท์
คนนี้ชื่ออะไรฮะ ไปเอาไปเอาอย่าเอาไว้อยู่ไม่ก็เลยเอาเอาไว้เดี๋ยวล็อกล็อก
อ่ะมา มามาตรงนี้เอาแล้ว
ล็อกแหน่นี่ยังไม่ ไอ้เล็กเล็ก
โอ้